ฉะนั้นก่อนที่จะถึง80นั้นพระองค์ทรงเผยแผ่พุทธศาสนาใช้เวลาถึง45ปี ฉะนั้นเราก็เอา 2555 พุทธศักราช 2555 เป็นตัวตั้งเอา 45 เนี่ยมาบวก เอา 45 มาบวกก็ครบ 2,600 ปีพอดีวันนี้เป็นพอดีเลย 2,600 ปีเป็นวันตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาเรียกว่าพุทธชยันตี ทางอินเดียนั้นเขาฉลองทุกปีของเขา เป็นวันพุทธชยันตี คือวันตรัสรู้ แต่ทางไทยทางอินเดียในเฉพาะวันตรัสรู้เท่านั้นนะ แต่ทางไทยนั้นหมายถึง ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน ฉะนั้นเราก็ เข้าใจแล้วว่าวันนี้เป็นวันอะไร เป็นวันสำคัญ ของชาวพุทธทั่วโลก ที่มีความนับถือ องค์พระศาสดา เราก็ มาแสดงออก แสดงพลังออกมา ที่อาตมาชวนเพื่อนสหธรรมิก ที่อยู่งานปริวาสด้วยกันมาหลายต่างจังหวัดถึง29จังหวัด ให้เหตุผลท่าน กลัวท่านจะเข้าใจผิดว่ามีผลประโยชน์อะไรร่วมอยู่หรือเปล่าไม่ได้มีผลประโยชน์ อาตมาฟังตั้งแต่สมัยในอดีต 2-3 ปีมานี้ มีการกล่าวตำหนิ ในเรื่องการจัด วันวิสาขะที่เดอะมอลล์ทำไมไม่จัดที่วัด อาตมาก็ได้ข้อคิดว่า ความดีนั้น สามารถปรากฏได้ทุกที่ ไม่ใช่วัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมประเพณีนั้น ต้องจัดที่วัด แต่ความดีนั้น ไม่จำเป็นต้องทำที่วัด ก็ต้องขอขยายความว่าทำความดีนั้นเช่น คนตาบอดเดินข้ามถนน ถ้าเราจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การจะช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันเราก็ต้องพาเขา นำทางเดินทาง หรือคนถูกทำร้ายร่างกาย อยู่เส้นทาง หรือหน้าที่ตลาด ในขณะที่ชุมชนมากๆพลเมืองดี ก็น่าจะทำความดี ไม่ใช่ว่าเราจะมาพูดแต่คุณธรรมจริยธรรมอย่างเดียวไม่ได้ สิ่งที่มีปัญหาก็คือความกล้าจริยธรรมยังไม่เกิดยังไม่มี คนดีในสังคมมีอยู่ นะ แต่ว่าความกล้าของจริยธรรมกล้าแสดงออกกล้าคิด กล้าที่จะ หาแนวทางใหม่ๆในการสร้างสรรค์ให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้า อย่างนี้มีน้อย ที่มี power ที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ อาตมาจึงขอสนับสนุน ที่คุณโยมปรีชาได้จัดขึ้น จึงนำเพื่อนสหธรรมิกมาแสดงออกถึง พลัง แห่งความเป็นพุทธะ พระสหธรรมิกด้วยกันนี้ ท่านไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของอาตมาเป็นเพื่อน ขอว่าเป็นเพื่อนกันแล้วกัน นะ บางที เพื่อนเหล่านี้บางทีก็ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ แต่มารู้จักกันที่งาน แต่ทุกคนนั้นแต่ทุกองค์นั้นก็มีพระธรรมวินัยอยู่ในใจ การปฏิบัติพระธรรมวินัยนั้น ก็ขึ้นตรงต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระอานนท์ก็กราบทูลพระองค์ว่า จะเอาใครเป็นพระศาสดา พระองค์ก็บอกว่าอานนท์ พระธรรมวินัยนั่นแหละเป็นพระศาสดา แทนพวกเธอทั้งหลาย เพราะว่าตัวบุคคลนั้นไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอนมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น ท่านสหธรรมิกทั้งหลายที่มาในที่นี้ ท่านก็ปฏิบัติตาม พระธรรมวินัย เอาคำสั่งสอนขององค์พระศาสดานั่นแหละเป็นศาสดาเป็นตัวแทน คราวนี้เรามาตีประเด็นที่ว่า อะไรคือสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้ นี่ต่างหาก แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ได้อย่างไร ท่านรู้ ได้ก็เพราะว่าท่านลงมือปฏิบัติเอง คลุกคลีเองอยู่ตามป่า เหมือนญาติโยมที่อยากจะรู้สภาวะธรรมเกิดขึ้นในจิตในจิตจะสงบขึ้นได้อย่างไร ก็ต้องอาศัยอยู่ตาม ภูเขาลำมาภัยอยู่ในถ้ำนะถ้ำนอกถ้ำ นะภายในถ้ำทั้งหลายถ้ำภายในภายนอก นะแต่ว่าป่านั้นสามารถตรัสรู้ได้ไหม นะไม่ได้ ป่าเป็นเพียง เป็นสิ่งแวดล้อมเป็นประกอบเท่านั้นเอง แต่ส่วนถ้ำในนั้น นะ จะสงบหรือไม่สงบก็ต้องอาศัยส่วนภายใน พุทธองค์นั้น ท่านศึกษาภายในไม่ได้ศึกษาป่า ความสงบจะเกิดขึ้นได้และรู้แจ้งแทงตลอด นะ รู้ได้ก็ต้องอาศัยศึกษาภายใน นะพุทธองค์จึง ระลึกได้ว่า ตอนที่ศึกษาในสำนักอาจารย์ทั้ง อาราธดาบสอุทกาดาบสนั้น ก็ได้เพียงแค่ฌานสมาบัติ8ต้องเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ นะออกจากฌานสมาบัติแล้วก็ทุกข์เหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมมีการปรุงแต่งจิต นะ นี่แหละขันธ์ห้าเป็นของหนัก มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ ขันธ์ห้า นะ บางทีหลายขันธ์ บางทีขันธ์เดียวมีสี่ขันธ์ นะ บางขันธ์นั้นก็อย่างเรามีขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เขาเรียกว่าขันธ์ห้า นะประกอบ นะมีปรุงแต่งจิตด้วยคิดเอง ส่วนขันธ์เดียวนี่อาจจะเป็นเทพพรหมบางขันธ์มีแค่สัญญา บางสัตว์อยู่ในเท่าในครันก็แค่มีสี่ขันธ์ไม่มีความคิดไม่มีการปรุงแต่ง มีแต่สัญชาตญาณ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพระองค์ ท่าน พิจารณาดูแล้วท่านก็นึกถึงว่าตอนที่ เป็นราชกุมาร อยู่ใต้ต้นหว้า ตอนนั้นได้ปฐมฌานพระองค์ทรงระลึก นึกได้ว่าตอนนั้นดูลมหายใจเข้าหายใจออก นี่สำคัญ โยมต้องนึก ลมหายใจเข้าหายใจออกมีทุกคน แต่เราก็มองข้ามอีกแหละ เช่นผมบังภูเขาอีก นะ ไม่ให้ความสำคัญ เอาสติจับดูลมหายใจแต่ไปจับอย่างอื่น นะทั้งๆที่ว่า ในตัวของเราก็มีอยู่ แต่พระองค์ไม่เคยมองข้ามย้อนมาดูภายใน นะดูลมหายใจเข้าหายใจออกเจริญอานาปานสติ นะ และก็เกิด สมาธิ ได้สมาธิปฐมยามได้ ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ นะ ระลึก กี่ภพกี่ชาติพระองค์ทรงเกิดกี่ชาติท่านระลึกได้หมดเป็นอะไรรู้ได้หมด พอมัชฌิมยามท่านก็ได้จตูปปาติญาณ รู้ว่าการจุติของสัตว์จะเกิดเป็นอะไร นะ อนาคตจะเกิดเป็นอะไรอดีต กรรมทำกรรมอะไรไว้ส่งผลกรรมในปัจจุบัน กรรมปัจจุบันส่งผลอนาคต มันจะเป็นอะไร รู้หมด รู้อย่างนั้นยังไม่พอ ปัจฉิมยามท่านสามารถทำอาสวัคยานให้สิ้น นี่ต่างหาก นักสอนศาสนาทั้งหลาย ที่ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ พระองค์ทำให้สิ้นได้คำว่าสิ้นนี้คือไม่มีอยู่ในจิตในใจไม่มีแม้แต่ ฝุ่นละอองเท่าธุลีไม่มีอยู่ในจิต พระองค์ใสสะอาดบริสุทธิ์ นะบริสุทธิ์มีเมตตาพระมหากรุณาต่อสรรพสัตว์ ถ้าพระองค์ไม่มีเมตตามหากรุณาต่อสรรพสัตว์โลกท่าน ก็คงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ก็แค่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นี่แหละที่เราให้เหตุทำไมเราจึงยกย่องว่าเป็นศาสนาของโลก ประเทศอื่นๆยอมรับ ในความเป็นพระศาสดาของพระองค์ เพราะพระองค์นั้นสามารถทำอาสวะกิเลสให้สิ้น ไม่ใช่ พระองค์จะสอนให้ผู้อื่นให้ดับกิเลสแต่พระองค์ก็ดับกิเลสของตัวเองด้วย เมื่อพระองค์ดับได้แล้วจึงสอนผู้อื่น ตรงนี้ต่างหากที่เราจะต้องมาตีประเด็นว่า นะพระองค์รู้ได้ก็ด้วยลงมือปฏิบัติให้ตัวของพระองค์เองให้สิ้น สิ่งที่พระองค์รู้ นั้นก็คือรู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่เนี่ยมีอะไรบ้าง คือทุกข์ ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนั่นแหละ แต่ทุกข์กายนั้น ส่วนมากคนเราจะเจอกันบ่อย แต่มองข้ามเรื่องทุกข์ใจ แต่ไปแก้วิธีการอื่นๆแทนที่จะแก้ในแนวทางพุทธก็มักจะไปแก้ในวิธีการ ความเชื่อนั่นแหละ ความเชื่อของเราน่ะที่เกิดขึ้น มีแนวทาง ให้มีความเชื่อออกนอกเส้นทาง นะไม่ใช่เส้นทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเรียกว่ามรรคแปด ฉะนั้นเส้นทางนี้สามารถ ทำให้เราเฉยเฉยออกไปได้มากมาย นะ เนื่องจากว่าเกิดความเชื่อขาดปัญญา นะ เนี่ยความเชื่อนั้น มันก็มีหลายทาง นะ เช่น ฟังตามกันมา ฟังโดยการเล่าลือฟังถือสืบๆกันมา หรือฟัง เขาว่า นะ หรือฟังว่าใช้ในความตรรกะหรือการเดาอนุมาน หรือว่าฟังแล้วน่าเชื่อถือพอเป็นไปได้ฟังแล้ว มองเห็นว่ามันเป็นเข้ากับทฤษฎีที่ตัวเองคิดไว้ หรือว่าฟังแล้ว ครู คนนี้เป็นอาจารย์ของเรา จึงเชื่อมาแล้วก็นำไปปฏิบัติ แม้ปัจจุบันนี้ที่ปัญหาต่างๆสังคมเกิดขึ้นไม่ว่า บ้านเมืองหรือว่าทั่วโลกเกิดปัญหามาก เนื่องจากว่าความเชื่อ คือทิฏฐินั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้เป็นข้อแรกสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น พระพุทธเจ้าท่าน ได้วางหลักกาลามสูตรไว้ กาลามสูตร เมื่อพระองค์ท่านได้ตรัสรู้แล้วเนี่ย ในความเชื่อของมนุษย์ก็มีหลากหลาย ท่านไปเสด็จไป ที่บ้านกาลามะชาวกาลามะ ปุตตนิคม หมู่บ้านนี้มีนักบวชหลายศาสนาปุรกสปะนิครนนาฏบุตร เกศกัมพลก็ไปประกาศพระศาสนา แต่ละศาสนาแต่ละองค์ศาสดานี่ไปแล้วก็ ยกย่องตัวเองแล้วก็ กล่าวสิ่งไม่ดีของศาสนาอื่น ทับถมคนอื่นแล้วก็ว่าตัวเองดี กลุ่มนี้มาก็ว่าของตัวเองดี แล้วก็ว่าของคนอื่นไม่ดี พอมาวันหนึ่ง พระบรมศาสดาของเราเนี่ยเสด็จไป ที่หมู่บ้านกาลามะ แล้วก็ หัวหน้าหมู่บ้านก็ถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ เวลาแต่ละอาจารย์มานั้นก็ว่าของตัวเองดีหมด แล้วว่า คณาจารย์อื่นไม่ดีแล้วจะให้ข้าพระองค์เชื่อใคร พุทธเจ้าท่านก็ตรัส กาลามาสูตรให้ฟังว่าอย่าเชื่อ ฟังตามกันมา อย่าเชื่อโดยการสืบกันมา อย่าเชื่อคำว่าอย่าเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อ อย่าด่วนเชื่อ บางคนก็เอาหัวข้อธรรมะเนี่ยไปสอนญาติโยมบอกว่า อย่าเชื่อ นะก็เลยไม่เชื่อหมดเลย นะ แทนที่จะใช้สติปัญญาพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าไม่ให้เชื่อ แต่ว่า อย่าเพิ่งรับรองและอย่าด่วนปฏิเสธ ท่านพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่าเพิ่งเชื่ออย่าด่วนเชื่อรอก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เชื่อ นะ พระพุทธเจ้าท่านให้ลงมือปฏิบัติเสียก่อน รู้ว่าข้อวัดปฏิบัติใดๆที่ปฏิบัติแล้วได้เกิดประโยชน์